ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณสำหรับคนโสดนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรอใครสักคนหนึ่ง มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบหรือไม่ก็เป็นข้าราชการนะคะ ใครที่กำลังรออยู่ คุณมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะ จากคนที่สนใจในตัวคุณนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะ ช่วงนี้รักกันเป็นพิเศษนะคะ ถ้าไม่ดีกันทะเลาะกันมีปัญหากันจะดีกันนะคะแล้วก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีม่วงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 197 นะคะ 197 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ